สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิร์ดโพสต์ถึงแตงโมนิดาหลังโดนปล่อยคลิปเสียงด่ากระติกไม่ดูแลเพื่อน จากกรณีที่บังแจ็คเปิดคลิปอ้างเหมือนคุยกับเบิร์ดแฟนแตงโมนิดา โดยบอกว่าคำพูดเบิร์ดกับกระติกวันที่แตงโมจมน้ำลักษณะเหมือนเสียงเบิร์ดพูดว่ามึงไม่ดูแลแฟนกูเท่านั้นแหละ เพราะผมคุยกับกระติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกระติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าฉันจะดูแลมันยังไง มันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบนะ ฉันก็อยากนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิ คำนี้มันทำให้ผมไม่อยากคุยกับมันอีกเลย ทั้งนี้คลิปเสียงดังกล่าวเป็นเพียงคำอ้างที่ยังไม่ระบุแน่ชัดว่าใช่คลิปเสียงของเบิร์ดจริงๆหรือไม่ ขณะที่เบิร์ดเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์คลิปแตงโมโดยรวมคลิปหลายโมเมนต์ของแฟนสาวขณะยังมีชีวิต พร้อมแคปชั่นสุดคิดถึงด้วยว่า I miss you so much โคตรคิดถึงเลยอะพร้อมแท็กหาแตงโมด้วย ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาดาราเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ